ปี 1945 เจ้าเพชรราช รวบรวมแขวงต่างๆ จัดตั้งรัฐบาล เรียกตนเองว่าลาวอิสระ พฤษภาคมปี 1946 ฝรั่งเศสใช้กำลังเข้ายึดนครหลวงพระบาง ขับไล่รัฐบาลลาวอิสระของเจ้าเพชรราช จนต้องลี้ภัยเข้ามาในประเทศไทย กรกฎาคมปี 1949 ลาวได้เอกราชเป็นพระราชอาณาจักรลาว แต่ฝรั่งเศสยังคงกำลังทหารไว้จำนวนหนึ่ง สิงหาคมปี 1950 พรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนประกาศจัดตั้งรัฐบาลแนวร่วมลาวรักชาติขึ้น ซ้อนกับรัฐบาลของเจ้ามหาชีวิต และจัดตั้งกองกำลังขึ้นอีกด้วย คือกองทัพรัฐบาลประเทศลาว เดือนกรกฎาคมปี 1951 สหรัฐอเมริกาเริ่มช่วยเหลือรัฐบาลพระราชอาณาจักรลาว เพื่อต่อต้านการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์ พฤศจิกายนปี 1953 กองกำลังประเทศลาวและเวียดมินโจมตีค่ายทหารฝรั่งเศสในพระราชอาณาจักรลาว และยึดเมืองเอกของแคว้นทางเหนือได้หลายเมือง พฤษภาคมปี 1954 ฝรั่งเศสปลาชัยต่อกำลังเวียดมินอย่างย่อยยับที่เดียนเบียนฟูทำให้ต้องถอนตัวและสูญเสียอิทธิพลในอินโดจีนอย่างสิ้นเชิง ปี 1955 เจ้าสุภานุวงศ์หัวหน้าขบวนการประเทศลาวได้รวบรวมกำลังประมาณ 20,000 คนที่เมืองซำเหนือและเมืองพงสาลีจัดตั้งพรรคประชาชนลาวขึ้น พฤศจิกายนปี 1957 เจ้าสุวรรณภูมาและเจ้าสุภานุวงศ์ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลผสมสองฝ่าย โดยขบวนการประเทศลาวมีส่วนเข้าร่วมด้วยในนามพรรคแนวร่วมลาวรักชาติ 9 สิงหาคมปี 1960 ร้อยเอกกองแลผู้บังคับกองพันทหารพลล่มและร้อยโทเดือน รองผู้บังคับกองพันได้นำกำลังทหารกองพันพลร่มที่2ของลาวทำรัฐประหารเข้ายึดอำนาจการปกครองจากรัฐบาลแห่งพระราชอาณาจักรลาว ซึ่งแผนการรัฐประหารของร้อยเอกกองแลก็ได้มาจากการฝึกเข้ายึดเมือง ซึ่งได้รับการฝึกจากเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกา โดยส่งกองกำลังทหารเข้ายึดสถานีวิทยุกระจายเสียงที่ทำการไปรษณีย์สนามบิน ชุมทางถนนสายสำคัญ และจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ เมื่อยึดอำนาจได้แล้ว ร้อยเอกกองแลประกาศนโยบายเป็นกลาง และเชิญเจ้าสุวรรณภูมา อดีตนายกรัฐมนตรีกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ฝ่ายเวียดนามเหนือก็ได้ส่งตัวแทนของตนแทรกเข้ามาอยู่ในคณะรัฐบาลใหม่นี้ด้วย ฝ่ายเป็นกลางก็ได้เข้ากับพันธมิตรกับขบวนการประเทศลาวและเวียดนามเหนือ 4 ธันวาคมปี 1960 เครื่องบินลำเลียงของสหภาพโซเวียตได้นำอาวุธยุทโธปกรณ์มาส่งให้ฝ่ายเป็นกลางในกรุงเวียงจันทร์ 14 ธันวาคมปี 1960 กองกำลังฝ่ายขวาได้เข้าโจมตีฝ่ายเป็นกลางในกรุงเวียงจันทร์ด้วยอาวุธหนักที่ได้รับมาจากสหรัฐอเมริกา ส่วนฝ่ายที่เป็นกลางก็มีอาวุธหนักที่ได้รับจากสหภาพโซเวียต ฝ่ายขวาบุกเข้ากรุงเวียงจันทร์ได้สำเร็จ ฝ่ายเป็นกลางสามารถถอนกำลังขึ้นเหนือไปตามแนวแม่น้ำโขงโดยไม่สูญเสีย เป็นอันว่าการรัฐประหารของร้อยเอกกองแลนั้น เท่ากับเป็นการเร่งทั้งสองฝ่ายเข้าเผชิญหน้ากันในพระราชอาณาจักรลาวให้เร็วยิ่งขึ้น กองกำลังฝ่ายเป็นกลางที่ถอนตัวไปทางเหนือโดยไม่สูญเสียนั้นได้ร่วมกับกองกำลังขบวนการประเทศลาวผลักดันกองกำลังฝ่ายขวาทางภาคเหนือของพระราชอาณาจักรลาวในปลายเดือนธันวาคมปี 1960 พันตรีวังเปานายทหารม้งฝ่ายขวาในทุ่งไหหินและผู้นำฝ่ายขวาในทุ่งไหหินที่ภักดีต่อรัฐบาลแห่งพระราชอาณาจักรลาว แต่วังเปาก็พยายามจัดตั้งกองกำลังชาวม้ง โดยกองบัญชาการรบของวังเปานั้นตั้งอยู่ในเมืองเชียงขวาง เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ก็หมายความว่าวังเปาพร้อมจะเดินไปทางซ้ายก็อาจเป็นไปได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นในเมื่อเหตุการณ์กลับกลายไปเป็นดังกล่าว รัฐบาลไทยจึงจำเป็นต้องขวนขวายหาวิธีระงับยับยั้งไม่ให้ความคิดซ้ายนิยมข้ามโขงมาสู่ประเทศไทย ลาวฝ่ายขวาของเจ้าบุญอุ้มณจำปาสักที่มีนายพลภูมิหน่อสวรรค์ซึ่งได้รับการสนับสนุนทั้งจากหน่วยสืบราชการลับของสหรัฐอเมริกาและรัฐบาลไทย หลังจากนั้นไม่นานกองทัพของร้อยเอกกองแลก็เกิดแตกคอกันเองโดยมีบางส่วนไปเข้ากับพวกขบวนการประเทศลาว พวกฝั่งขวาจึงบุกยึดเวียงจันทร์โดยวิธียิงจากระยะไกลเข้าเมือง สงครามกลางเมืองในลาวก็เริ่มดุเดือดมากขึ้นระหว่างลาวฝ่ายซ้ายคอมมิวนิสต์และลาวฝ่ายขวา โดยสหรัฐอเมริกาและโซเวียตต่างสนใจเรื่องที่เกิดขึ้นในลาวมากจนสหรัฐอเมริกาเริ่มส่ง CIA และจ้างทหารไทยมาเป็นที่ปรึกษาให้ฝ่ายนิยมเจ้ามหาชีวิตภายใต้ชื่อปฏิบัติการโมเมนตัม ต่อมาอเมริกันได้หันมาสนใจพวกนักรบชาวเขาเผ่ามงแทนซึ่งนักรบชาวเขาเผ่ามงนี้ได้ปรากฏว่าเคยมีชื่อเสียงการต่อสู้กับพวกเวียดนามอย่างดุเดือดในสมัยอาณานิคม พันเอกวังเปาเป็นผู้นำของมงซึ่งมีประชากร 300,000 คน เริ่มอาชีพทหารตั้งแต่เขามีอายุ 14 ปี เขาสร้างวีรกรรมลอบฆ่าพวกเวียดนามที่ซ่อนอยู่ในหมู่บ้านจนเกลี้ยงโดยไม่มีการปลุกใครให้ตื่น นักรบเผ่ามงไร้ปาณีต่อศัตรูรักอิสระชำนาญพื้นที่พวกนี้คือนักรบชั้นยอดอย่างไม่ต้องสงสัย พวกมงได้รับอาวุธปลดประจำการสมัยสงครามโลกครั้งที่2จากสหรัฐ โดยได้รับการฝึกจากทหารไทย ด้วยความอำมหิตชนิดที่ทหารลาวสู้ไม่ได้วังเปาจึงชนะครั้งแล้วครั้งเล่ากองกำลังของเขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนถึงกลางปี 1961 ทหารเวียดนามก็เข้าสู่สงคราม ทหารเวียดนามเป็นนักรบที่ทรหดมีทักษะการรบที่สูงมาก หลังจากวังเปาต้องลิ้มรสความพ่ายแพ้ครั้งแรกที่เมืองปาดองด้วยลูกปืนใหญ่ที่แม่นยำและฝูงคลื่นมนุษย์ที่ไม่กลัวตาย พวกเวียดนามไม่ใช่แค่นักรบแต่เป็นเหมือนเครื่องจักรสงครามอย่างแท้จริง ทหารเวียดนามยังลุกไล่จนทหารมงต้องหนีไปหาที่อยู่ใหม่ณสมรภูมิล่องแจ้ง ในขณะนั้นสหรัฐอเมริกาซึ่งกำลังปวดหัวกับความขัดแย้งที่ระเบิดขึ้นทั่วโลกกลัวจะต้องส่งทหารไปลาวอีกจึงเปิดให้โซเวียตเข้าโต๊ะเจรจาเกี่ยวกับสงครามในลาวณกรุงเจนีวา และผลของการเจรจาก็คือให้ลาวเป็นประเทศที่เป็นกลางห้ามใครเข้าแทรกแซง หากแต่ว่าในทางลับหลังทั้งสหรัฐอเมริกาและโซเวียตต่างก็ผิดสัญญากันทั้งคู่ ในปี 1963 วังเปาได้รับการแต่งตั้งเป็นพลตรีจากเจ้ามหาชีวิตลาว ถึงตอนนี้ประเทศลาวหวังพึ่งทหารม้งในการต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ ต่อมาในปี 1964 ก็มีการรัฐประหารอีกครั้ง โดยที่ชาวลาวรู้สึกชาชินกับการปฏิวัติทำให้ลาวฝ่ายกลางล่มสลายไปเข้ากับพวกฝ่ายขวาหมด แต่วังเปารู้สึกผิดหวัง เพราะจนแล้วจนรอดก็ไม่มีทหารลาวคนไหนโผล่มาช่วยเขารบกับคอมมิวนิสต์ ในปีค.ศ. 1965 วังเปาได้เลื่อนขึ้นเป็นพลโทคุมทหารมณฑลยุทธศาสตร์ใหม่2มณฑล โดยในขณะเข้ารับตำแหน่งในเวียงจันทร์วังเปาได้เห็นการคอร์รัปชันที่แหลกเหลว นายภูมิหน่อสวรรค์ขึ้นเป็นใหญ่จากความสนิทกับนายพลอ้วนลัติกรเจ้าพ่อค้าฝิ่นซึ่งการได้เป็นใหญ่เป็นโตจากความสนิทเสน่หาส่วนตัวเป็นเรื่องธรรมดาของลาวในยุคนั้น ปีค.ศ. 1965 เป็นปีที่เอกอัครราชทูตคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาในลาวคือนายวิลเลียม ซุลลิแวนได้เข้ารับตำแหน่ง เขาเป็นคนผลักดันสนธิสัญญาเจนีวาที่ให้ลาวเป็นกลางในปี 1962 สำเร็จ แต่เขากลับอนุมัติการโจมตีทางอากาศขนาดใหญ่ในลาว ดึงเอาบรรดาชาวเขาออกปฏิบัติการเป็นหน่วยป้องกันหมู่บ้านหรือหน่วยรบกองโจรเข้าสู่การโจมตีแตกหักเต็มรูปแบบ ถึงแม้อาวุธจะได้เปรียบแต่ทหารชาวเขาก็ไม่มีกำลังใจรบเมื่อต้องห่างบ้านเกิดของตัวเอง และการโจมตีแบบแตกหักก็ไม่ใช่ยุทธวิธีที่เขาคุ้นเคย นับได้ว่าความคิดนี้กลับเป็นหายนะอย่างหนักในภายหลัง ปี 1965 ทหารอเมริกันจำนวน 1,500 นาย ได้ยกพลขึ้นบกครั้งแรกที่ดานัง และเพิ่มปริมาณเป็น 500,000 คนใน1ปี ต่อมาสหรัฐอเมริกาเริ่มเจ้ากี้เจ้าการทุกอย่างในเวียดนามใต้ที่พลาดที่สุดก็คือ การกวาดชาวบ้านออกจากที่ที่พวกเขาเคยอยู่ไปอยู่ในเขตที่ควบคุมได้ โดยลืมนึกไปว่าคนเอเชียมักผูกพันกับแผ่นดินเกิดของเขาการทำแบบนี้ทำให้คนไปเข้ากับฝ่ายคอมมิวนิสต์มากขึ้น ปี 1968 พวกเวียดกงบุกเวียดนามใต้ครั้งใหญ่ในวันตรุษของชาวยวนถึงแม้ว่าพวกเวียดกงจะแพ้แต่การที่จู่ๆเวียดกงโผล่ออกมาจากทุกหนทุกแห่งโดยที่สหรัฐไม่รู้มาก่อนทำให้เกิดความรู้สึกว่าสงครามครั้งนี้น่าจะไม่แน่นอนเสียแล้วจึงทำให้เกิดพวกต่อต้านสงครามขึ้นมามากมายในสหรัฐ เหตุการณ์ภายหลังจากศึกวันตรุษยวนทำให้พวกทหารม้งรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเพราะรู้ดีว่าถึงคิวจะต้องโดนโจมตีตอบโต้กลับจากเวียดกงบ้างแล้ว พวกเวียดกงเริ่มตัดถนนเข้ามาใกล้ฐานซำเหนือซึ่งเป็นเมืองยุทธศาสตร์ที่มีฐานเรดาร์ของสหรัฐในลาวมากขึ้นเรื่อยๆท่ามกลางการก่อกวนของทหารม้งและการทิ้งระเบิดอย่างหนักของอเมริกัน ถึงกระนั้นพวกเวียดกงยังตัดถนนคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆจนถึงวันละ14 กิโลเมตร เวียดกงตัดถนนเพื่อเตรียมเข้าสู่ฐานใหญ่ของม้งณล่องแจ้งในเวลา3 เดือน นายพลวังเปาเสียพื้นที่เป็น1 ใน 3 ผู้ชายโดนฆ่าแทบล้างหมู่บ้าน วังเปาเลือดขึ้นหน้าสั่งโจมตีศูนย์บัญชาการใหญ่ของฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่ทุ่งไหหิน วังเปาสามารถยึดทุ่งไหหินของคอมมิวนิสต์ได้ในที่สุด ครั้นปี 1969 เข้าหน้าแล้งพวกเวียดกงก็หวนกลับบุกเข้ายึดทุ่งไหหินคืนได้เกือบหมด วังเปากลับไปอยู่ในพื้นที่ดั้งเดิม สุดท้ายวังเปาต้องเสียทุ่งไหหินไปทั้งหมด จนเหลือที่มั่นสุดท้ายคือล่องแจ้ง ในปี 1970 ในสนามรบพวกเวียดกงได้ปืนใหญ่ 130 มิลลิเมตร ซึ่งยิงได้ไกลกว่าปืนใหญ่ 105 มิลลิเมตรของสหรัฐ โดยในการเจอกันครั้งแรก ปืนใหญ่ฝ่ายลาวยิงได้แค่ครึ่งหนึ่งของเวียดนามทำให้จู่ๆพวกทหารลาวก็ก่อกบฏบอกว่าจะไม่รบร่วมกับทหารม้งอีกต่อไป โดยสุดท้ายก็หนีไปยังแขวงสุวรรณเขต เหลือแต่ทหารรับจ้างไทยกับทหารม้งต้องรับการบุกจากเวียดกงถึง2กองพล ขณะที่ทหารอเมริกันก็หนีไปจนเกือบหมด สาเหตุเพราะประธานาธิบดีนิกสันดำเนินนโยบายสนธิสัญญาเจนีวา ลาวคือประเทศที่เป็นกลาง ซึ่งสื่อเป็นนัยๆว่าอาจจะต้องการยุติสงคราม ต่อมาในปี 1972 พวกทหารเวียดกงรุกคืบเข้ามาเรื่อยๆทำให้ประธานาธิบดีนิกสันเริ่มสั่งให้ฝ่ายสหรัฐทิ้งระเบิดปูพรมเวียดนามเหนืออีกครั้งเพื่อเรียกร้องให้เวียดกงหันกลับมาเจรจาเพื่อสันติภาพ ในที่สุดปี 1973 พวกเวียดกงจึงยินยอมเข้าสู่โต๊ะเจรจาสำหรับสันติภาพในสงครามเวียดนามพร้อมๆกับการเจรจาสันติภาพในลาว เมื่อพวกลาวขวาไม่มีกำลังหนุนจากทหารรับจ้างประเทศไทยและทหารอเมริกันก็พากันอ่อนแอเสียขวัญ สุดท้ายในปี 1975 หลังอยู่แบบสงบมาได้1 ปี พวกคอมมิวนิสต์จึงลุกฮือขึ้นโจมตีทหารรัฐบาลจากจุดยุทธศาสตร์ต่างๆทั่วทั้งประเทศ โดยเฉพาะเขมรแตกพ่ายให้แก่ฝ่ายคอมมิวนิสต์ตามด้วยรถถังเวียดกงที่บุกทะลวงเข้าไปในรัฐสภาเวียดนามใต้ได้สำเร็จอย่างง่ายดาย รัฐบาลลาวของเจ้าสุวรรณภูมาต้องการยอมแพ้ หวังเปาหงุดหงิดถึงขั้นขว้างปาตาขุนพลทิ้งท้ายที่สุดเมื่อคอมมิวนิสต์ล้อมล่องแจ้งไว้ได้ทั้งหมด วังเปาจึงตัดสินใจหนีออกมาพร้อมญาติและบริวารใกล้ชิด เป็นอันว่าเจ้าสุภานุวงศ์และประชาชนลาวสามารถปฏิบัติภารกิจสำเร็จภายใต้เงาคอมมิวนิสต์ของขบวนการประเทศลาว ซึ่งนอกจากเจ้าสุภานุวงศ์แล้วบุคคลตัวจริงที่คุมคอมมิวนิสต์ทั้งหมดอยู่เบื้องหลังอีกผู้หนึ่งคือนายไกรสร พรหมวิหารลูกครึ่งลาวยวนก็เผยตัวออกมา โดยภารกิจแรกที่ปฏิบัติก็คือ ล้างแค้นพวกทหารม้ง ขบวนการประเทศลาวหรือคอมมิวนิสต์ลาวภายใต้การนำของเจ้าสุภานุวงศ์ได้นำเอาเจ้ามหาชีวิตลาวและพระราชวงศ์ พร้อมพวกบรรดาข้าราชการเก่าที่คอร์รัปชันทั้งหลายรวมทั้งนายพลอ้วนรัตติกรส่งเข้าค่ายกักกัน นับเป็นการล้างไพ่ครั้งใหญ่ของสังคมลาวครั้งหนึ่งทีเดียว ในปีคริสตศักราช 1974 เจ้าสุภานุวงศ์ก็เสด็จคืนเวียงจันทร์ทรงดำรงตำแหน่งประธานสภาที่ปรึกษาแห่งชาติอยู่ 18 เดือน จนสถาปนาประเทศเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในปีคริสตศักราช 1975 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ